สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับร้านพรชัยโซล่าเซลล์อำเภอบัวใหญ่นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับเราพามาชมเป็นสินค้าเข้าใหม่นะครับเป็นแผงไฮโวลต์นะครับที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามานะครับตัวนี้เป็นสินค้าของแบรนด์ HANDURO นะครับที่เราจัดจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็ตัววัตต์นะครับอยู่ที่ 650 วัตต์เป็นขนาดใหญ่ที่สุดของเรานะครับตอนนี้แล้วก็มาพร้อมกับขนาดโวลต์ที่สูงนะครับตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 84.30 โวลต์เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือว่า busbar ต่างๆขนาดแผงนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อได้เลยครับตัว busbar นะครับเดี๋ยวเรามานับดูพร้อมๆกันนะครับ busbar ให้มาอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ตัวนี้ให้มาอยู่ที่18 busbar นะครับก็ถือว่าเป็นแผงรุ่นใหม่นะครับที่ให้ busbar มาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาวัดขนาดแผงกันนะครับขนาดแผงนะครับเราจะมาวัดกันที่ความกว้างของแผงกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับความกว้างของแผงนะครับให้มาอยู่ที่1เมตร30เซนติเมตรนะครับหรือว่าเมตร30นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูความสูงนะครับของแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวัด ลงมานะครับ ตัวนี้นะครับความสูงของแผงนะครับให้มาอยู่ที่2เมตร20นะครับก็ถือว่าสูงมากๆเลยสำหรับแผงรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สังเกตเป็นจุดพิเศษขึ้นมาจากแผงปกตินะครับก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับที่อยู่ระหว่างกลางแผงตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแผงที่มีขนาดทั้งอ้วนแล้วก็สูงพิเศษนะครับก็จะต้องมีคานรองรับแบบนี้นะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับตัวนี้นะครับขอบแผงจะให้มาอยู่ที่30มิลลิเมตรนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัว nameplate กันได้เลยนะครับ nameplate ตัวนี้นะครับ สินค้าของแบรนด์ HANDURO ตัวนี้นะครับก็จะให้ตัว โวลต์สูงสุดนะครับ VOC อยู่ที่ 84.30 โวลต์นะครับแล้วก็ ISC นะครับเป็นแอมป์นะครับอยู่ที่ 9.67 แอมป์นะครับ แล้วก็ VMP นะครับอยู่ที่ 71.00 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับรับประกันสินค้านะครับจากแบรนด์ HANDURO นะครับจัดจำหน่ายโดยร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้เป็นด้านหน้าแผงนะครับก็จะเป็นกระจกด้านหน้าแบบนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ที่เราหันให้ดูนะครับจะเป็นด้านหลังของแผงโซล่าเซลล์ขั้ว MC4 นะครับฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็น MC4 เข้าหัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นขั้วลบนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเอาไปใช้สำหรับงานที่เป็นไฮโวลต์หรือว่าต้องการแผงที่สูงนะครับโวลต์สูงเป็นพิเศษสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นปั๊มที่เป็นรุ่น 48 โวลต์นะครับของแบรนด์ HANDURO นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ1แผงต่อใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของปั๊มเพลาลอย ปั๊มหอยโข่งหรือปั๊ม submerse ก็สามารถประหยัดแผงประหยัดพื้นที่ขึ้นมาได้อีกนะครับ หรือว่าลูกค้าที่สนใจต่อกับ Air Solar นะครับ ตัวนี้ก็ให้โวลต์สูงนะครับ ประหยัดแผงนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ ราคาเปิดตัวราคาอยู่ 3,500 บาทนะครับ ราคานี้นะครับสามารถรับได้นะครับที่ร้านพรชัยโซล่าเซลล์อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ทางร้านพรชัยโซล่าเซลล์ของเรานะครับ ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็ TikTok หรือว่า ไลน์ แอดนะครับ @PSC888 หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดสินค้านะครับ เบอร์โทร 087-652-8007 นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพนะครับ ให้ดูแผงกันแบบชัดๆอีกนะครับ ขอบคุณครับ